พี่น้อง <laughs> มาเบิ่งหมากบวบเหลี่ยมเฮา อันนั้นแม่นบวบเหลี่ยมเด้พี่น้อง บวบเหลี่ยมหยังคือสิเป็นจั่งซี้เจ้าว่า เดี๋ยวเบิ่งนำกันค่ะ เบิ่งดูพี่น้อง มันบ่แม่นบวบเหลี่ยมเด้นี่เนาะ ดูล่ะ โอ้ย หมากฟักหมากแฟง ไปว่าแล้ว นั่น โอ้ย เบิ่งจั่งใดก็บ่แม่นบวบเหลี่ยม บวบเหลี่ยมยังสิมีขนเนาะ ตั้งว่า <laughs> โอ้ย ข้อยละปลูกฟักแฟงใส่กับบักบวบปะนี่ บักบวบก็เลยบ่เป็นดอกซ้ำ เอ้า พี่น้อง ฟักแฟงเป็นหมากแล้วล่ะ เออ สรุปบ่แม่นบวบเหลี่ยมค่ะ สรุปเป็นฟักแฟง เออ แต่ว่าอันนี้บักบวบ มันกำลังท้าวขึ้นพุ้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ สรุปเป็นบวบเหลี่ยม โอ้ แน่ ข้อยก็ยังอยากกินบวบเหลี่ยมอยู่ สรุปเป็นฟักแฟงเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ค่ะพี่น้อง เบิ่งซอยกัน บวบเหลี่ยมยังสิมีขน ฟักแฟงคักๆ แล้วนะ บวบเหลี่ยมบ่มีขนดอกเนาะ หมากฟักหมากแฟง ข้อยก็ปลูกใส่กันสิล่ะ ข้อยก็เอาออกจากถุงมันอยู่เด้ ก็เอาออกจากถุงบวบเหลี่ยมอยู่เด้พี่น้อง บวบเหลี่ยมหยังคือสิมาเป็นขนสิ โอ้ย บักฟักบักแฟง สร้างว่าแท้ ดู อันนี้น่ะบักบวบหั่นล่ะ บวบเหลี่ยมข่อยอยู่ไสล่ะบัดเนี่ย อันนี้สิแม่นบวบงูบ่พี่น้อง เบิ่งซอยกันแหน่ เนี่ยดอกมันน่ะ บวบงูน่ะ เอ๊ะ เอา เดี๋ยวสิไปเบิ่งทางพุ้น หมากอัน อันนี้ก็บักบวบอีกล่ะเนี่ย คิดว่า โอ้ บักบวบหั่นล่ะนี่ก็ได้ อันนี้คือปลูกลุ้นคือเป็นดอก คือสิเป็นดอกแล้วล่ะบัดเนี่ย โอ้ย อันอยู่พุ้น อันนี้ก็สิฟักแฟงอีกแล้วเนาะ มีขนคือกันเนี่ย เอา บวบเหลี่ยมข่อยอยู่ไส หึ บวบเหลี่ยมข่อยอยู่ไสพี่น้อง ก็เนี่ย ข้อยปลูกบวบเหลี่ยมคักๆ เนี่ย บวบเหลี่ยมอยู่ไส เฮ้อ บวบเหลี่ยมหมากน้อยมันเป็นจั่งซี้บ่พี่น้อง โอ้ย บ่ส่วงค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้แหละค่ะพี่น้อง